Sittikorn นะครับ ลุงลุงลุงครับ <laughs> เป็นจังไดบ่ฮู้บ่หัน ผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเอาเสียเลย เฮ็ดจังไดจึงจะมีความมั่นใจ อย่างนั้นก็ความมั่นใจ ความมั่นใจ ทำไงจึงจะมีความมั่นใจ โอเคนะ ถอยหลังหนึ่งก้าวครับผม มาทำความเข้าใจกับสิ่งนั้นๆ นั้นๆก็แปลว่าการพูดก็ได้ มั่นใจในสิ่งที่เราจะพูดนะ เข้าใจในสิ่งที่เราจะพูด แปลว่ามันต้องมีข้อมูลนะ ศึกษาหาความรู้ประกอบที่มา ข้อมูลคือที่มา เรื่องอะไรก็ว่ากันไป เราจะเล่าเรื่องที่มา นั่นนะ ให้ใครอื่นเขาฟังกัน จะให้ดี เล่าเรื่องตัวเอง โอกาสผิดพลาดมันจะน้อย ใช่ไหมล่ะ หัดเล่าเรื่องตัวเอง ตัวเองก็ได้จำความได้ ให้ใครฟังก็ไม่รู้ เราก็ตาเล่าไปเรื่อย โอเคไหม นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราเกิดการเรียนรู้จากตัวเราเอง ต่อมาพัฒนาการ ก็เล่าเรื่องของที่มาของสิ่งอื่น อย่างอื่น เรื่องอื่น ให้กับใครก็ได้ฟัง โอเคไหม นอกนั้นก็เวลาพูดจา ก็ให้มันถูกกับหลักภาษานะ ตัวรอเรือ คำควบ คำกล้ำเนาะ ให้มันชัดเจน แค่นี้เราเข้าใจในที่มา แล้วก็พิจารณาไปเรื่อย แล้วก็ปล่อยมันไปเป็นเสียงหรือการกระทำก็ได้ สุดท้ายมันจะกลายเป็นความคุ้นเคย ไอ้เจ้าความคุ้นเคยตรงนั้นแหละ ที่เรียกกันว่ามั่นใจ โอเคไหม มันจะมาจากคำว่า รู้ ความรู้ เข้าใจ มั่นใจ ชำนาญ แล้วก็เชี่ยวชาญ นั้นลองจับคำสามสี่ห้าคำเนี่ยมาวางลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูซิว่าค่อยๆทำครับผม เพราะสิ่งเหล่านี้มันก็ทุกคนเรียนรู้ทั้งหมดแหละในโลกใบนี้ ว่าจะนำสิ่งใดเสนอกับใคร แล้วผู้ฟังก็ได้อะไร แล้วเราได้มั่นใจเพียงใด มันจะออกมาเองครับผม ประสบการณ์ตรงเท่านั้นจะเป็นคำตอบสุดท้ายของทุกๆเรื่อง โอเคนะ จบข่าวครับผม